อันนี้เป็นห้องน้ำว้าย เหม็นน่ะ ใครมาขี้แตกอยู่ตรงนี้เนี่ย ฉันว่ามันต้องจำอะไรฉันตรงนี้แน่ๆเลยค่ะคุณผู้ชม ฉันว่านะ ฉันมองออกค่ะ ฉันเคยเล่นมาหมดแล้วเกมพงเกมผีอะไรพวกเนี้ย ไม่น่ากลัวหรอกเนอะคุณผู้ชม
ตอแหล
เราต้องไปต่อใช่ไหมคะคุณผู้ชม ไปค่ะ ตอนนี้เป็น อุ้ยเจ๊อะไรวะ ตกใจหมดเลย สวัสดีจ้าทุกคน
ตกใจหมด
<laughs> อยู่กันในเกม Short Creepy Story หรือว่าเรื่องสั้นสยองขวัญอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งอันนี้น่าจะเป็น อันนี้น่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วป้าชื่อด่านว่า Night Cleaner หรือว่าเป็นคนทำความสะอาดตอนกลางคืนนะคะ น่าจะใช่นะ น่าจะอันสุดท้ายแล้วป่ะ เออ ใช่ใช่ใช่เอ๊ะ หรือว่าอันนี้ด้วย ว้าย มันยังไม่อันสุดท้ายค่ะ อันนี้อันสุดท้าย Vanishing of Karen Carter เดี๋ยวเรา เราไปเล่นนี้ก่อน เราไปเล่น Vanishing อันนี้ก่อน อะไรนะ ทำความสะอาดตอนคืนอะเออ ไป เข้าไปเลยค่ะ เขาบอกว่าเป็นคนทำความสะอาด ฮะ เดี๋ยวนะ ทำความสะอาดบ้านที่เขาเรียกว่าอะไรนะ บ้านหลังจากที่ปาร์ตี้ summon เรียกเขาเรียกว่าเรียก demon อะเรียกปีศาจอะเออ ว้าย ตกใจหมด ก็คือแบบเป็นบ้านที่แบบเรียกปีศาจแล้วเราอะจะต้องแบบไปทำความสะอาดบ้านนั้นอะผีผีผี โอ้ยมาแล้วค่ะ มาทำความสะอาดแล้วค่ะพี่ Click to you need to trash โอเค เราต้องไปเก็บขยะก่อนปะกด Q เราต้อง โอ้โห เยอะมาก ทั้งทางเดิน ห้องน้ำ ห้องนั่งเล่น ห้องครัว hallway โถง โถงทางเดิน แล้วก็ห้องทำงาน bedroom ห้องนอน แล้วก็ห้องน้ำ โอ้ my god มาถึงเอาเลยเหรอคะ อ๋อ ไฟ ไฟดับค่ะ ก็เป็นคืนฝนตกด้วย โอเค เรามีอุปกรณ์ไม้ม็อบค่ะ ไม้ม็อบคู่ใจ ถูแล้ว แล้วก็ โอ้โห ให้หยิบทีละอันหนอถามจริง อันนี้ห้องนี้ติดค่ะเขาบอก อันนี้คือฉันต้องมาเล่นเกมทำความสะอาด simulator หรือเปล่าเนี่ย อ่ะทำความสะอาดไปเรื่อยๆค่ะ เสียงอะไรอะทุกคนเมื่อกี้ มีความสุขค่ะ เป็นพนักงานทำความสะอาดอีผีทำไมมันน่ากลัวจังอะเป็นพนักงานทำความสะอาดค่ะ ไม่มี ไม่มีอะไรต้องเครียดค่ะ <laughs> ทำความสะอาดเสร็จก็จะได้ตังค่ะ แล้วก็กลับบ้านนะคะ พวกเราปะ พวกเราอะไรล่ะ ฉันทำงานอยู่คนเดียว โอเค โอเค อืม โอเค ตอนนี้เรา entrance เราได้แล้วทางเข้าเราเราทำได้แล้วค่ะ หนึ่งอันหนึ่งติ๊กนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำว้าย เหม็นน่ะ ใครมาขี้แตกอยู่ตรงนี้เนี่ย ทุกคน ทุกคนคิดเหมือนฉันไหมคะว่าในนั้นมันต้องมีอะไร คิดเหมือนฉันใช่ไหมคะ Click to อ๋อ เราสามารถ ผีน่ากลัวมากอะ โอเค เราสามารถเอาถังขยะเทเข้าไปในนี้ได้เลยค่ะ คุณผู้ชม สบายสบาย โอเค ใครมันกินแล้วก็ไม่ยอมทิ้งเนี่ย แย่มากเลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ <laughs> ทำไมมันถึงเปิดเองคะ เออ ช่างมันเถอะ ฉันคงจะจำผิดไปเองแหละเนอะ น่าจะเปิดอยู่แล้วแหละ ไปดีกว่า restroom ได้แล้วค่ะ ห้องห้องน้ำเสร็จแล้ว <gasps> นั่น นั่นมัน <gasps> คนที่ อ๋อ เขากินน้ำแดงทิ้งเอาไว้ค่ะ เขากินน้ำแดงหกเอาไว้
ไม่เล่นค่ะ
ใช่ไหม ไม่ใช่เลือดหรอกเนอะ มันคือน้ำแดง มันคือน้ำแดงใช่ไหมคะ ช่วยบอกฉันที คือน้ำ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ อันนี้เป็น living room ใช่ไหมอ่ะ ทิ้ง เฮ้ย มีเสียงคนเดินอะ มีเสียงคนเดินค่ะคุณผู้ชม ฉันไม่ได้อยู่คนเดียวหรอคะ มัน มันมีในห้องเนี้ย แต่ฉันยังไม่กล้าเข้าไป ฉันยังไม่ได้เข้าไป เรา เรา เราทำความสะอาด living room ก่อนค่ะ อีพวกนี้ก็กินแล้วก็ไม่ยอมทิ้งนะคะ คุณผู้ชม แย่จริงเลยนะ กินแล้วก็ต้องทิ้งด้วยนะคะ โอ้ แต่ว่าถ้า ถ้าเขากินแล้วเขาทิ้งเขาคงไม่จ้างฉันหรอกค่ะ ใช่ไหมคะ เนี่ย ได้ยินเสียงเดินไหมคะคุณผู้ชม ตึกตึกตึกเมื่อกี้ รู้ฉันคิดไปเองค่ะ เป็นเสียงเดินของฉันเอง อันนี้ห้องนี้เสร็จแล้วใช่ปะ living room living room เสร็จ เสร็จแล้วเหลือห้องเนี้ย ห้องนี้คือห้องอะไรอะ อ๋อ ห้องล็อก โอเค ทำไมมันถึงมืดอย่างเงี้ย ต่ออันต่อไปอันนี้เป็นห้องครัวค่ะ โอเค ถู ถู ฉันไม่หันหลัง ฉันกลัว มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยค่ะ โอเค เช็ดอะไรก็ไม่รู้ค่ะ น่ากลัวค่ะ มันน่ากลัวมากเลยค่ะคุณผู้ชม ฉันว่ามันต้องจำอะไรฉันตรงนี้แน่ๆเลยค่ะคุณผู้ชม ฉันว่านะ ฉันมองออกค่ะ ฉันเคยเล่นมาหมดแล้วเกมพงเกมผีอะไรพวกเนี้ย ไม่น่ากลัวหรอกเนอะคุณผู้ชม
ตอแหล
<laughs> คุณผู้ชมคงงงว่าอีนี่บ่นอะไรของมันวะ คนมันกลัวนี่ฉันก็ต้องหาเพื่อนคุยไปเรื่อยนะคะ คุยกับตัวเองค่ะ เป็นพนักงาน โอ้ย พี่พี่เป็นใครคะ พี่เป็นใครคะ พี่เป็นใครพี่ พี่คะ เป็นเจ้าของบ้าน เอ้า เขาหายไปแล้วอะ สงสัยฉันคงจะตาฝาดแหละ ทำงานดึกเกิน เกินค่ะ โอเค มันก็เป็นแค่เพียงภาพลวง หลอกตา
มึงร้องเพลงเสียงแบบนี้เหรอ
นี่ โอเค ไม่มี โอเค ทำได้สิตัวฉัน เพื่อเงิน มันมีอะไรให้เก็บปะวะ อันนี้มีอะไรอ่ะ มีแบบ อุ้ย ตกใจค่ะ กดผิด State doors อ๋อ ประตูเหรอ อ๋อ นี่ไง เสียงอะไรอ่ะ ฉันแอบก่อนได้ปะ กลัว เราต้องไปต่อใช่ไหมคะคุณผู้ชม ไปค่ะ อันนี้เป็น อุ้ยเจ๊อะไรวะ ไม่ได้มองเมื่อกี้ ตกใจหมดเลย <laughs> ตกใจหมดเลย ไม่ได้มองค่ะ ดีนะไม่ได้มอง เอาแล้วนี่ให้เราไปทิ้งไหนอะ ข้างหลังเหรอ ตรงนี้ปะ โอเค เราเหลืออีก one two three four five เอ้ย four อีกสี่ห้องค่ะ โอ้ย ใครเคาะอะไรคะ อยู่กับฉันนะคะ อยู่กับฉันค่ะ ทุกคน ใครมันมาเคาะอะไร แล้วเมื่อกี้สิ่งที่ฉันเห็นตรงนี้ กับที่ฉันเห็นตรงนี้มันคืออะไรกันแน่ ช่วยอธิบายให้ฉันหน่อยค่ะ พี่กลัว เอ้ย อะไรวะเมื่อกี้ อ้าว เราได้ออฟฟิศ เอ้ย ให้ได้กุญแจมาค่ะ ออฟฟิศคีย์ มันมีแน่ๆค่ะฉันว่า เนี่ย นี่ ฉันได้ยินเสียงเดินค่ะคุณผู้ชม อ้าว แล้ว แล้วฉัน อ๋อ โอเค ออฟฟิศคีย์นี่อยู่ตรงไหนวะ ตรงนี้หรอ จริงๆด้วยค่ะ ไม่มีอะไรนะ ในห้องน้ำมันเสร็จแล้วเรียบร้อย ออฟฟิศคีย์ โอเค โอ้ยผีเอ๋ย มันสกปรกจังอะ แล้วคือประเด็นคือว่า เดี๋ยวนะ you need to อ๋อ โอเค ทิ้งตรงนี้ได้เลย โอเค เราได้เป็น room key เป็นห้องมาค่ะ ฉันว่ามันต้องมีอะไร trash bin โอเค แล้วทำไม Oh my god ได้ยินไหมคะ ได้ยินเสียงเดินไหมคะคุณผู้ชม มันต้องมีอะไรมาจำฉันแน่ๆเลย เอาทิ้งดิ แล้วคือพี่ไม่ทิ้งเองเหรอ trash bin อยู่ตรงเนี้ย อุ้ย เขาแอบเขาแอบอยู่ข้างล่างค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าฉันจะทำเป็นไม่เห็นแล้วกันนะ ไม่มีอะไรหรอกเนอะใช่ไหม ไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกตรงเนี้ย ฉันว่านะ มีอะไรอีกคะมีอะไรให้เก็บอีก โอเค ออฟฟิศเสร็จแล้วเหลือ bedroom กับ bath ฮะ bath อ๋อ ห้องอาบน้ำ โอเค ผีไม่กล้าออกไปเลยอ่ะ คุณผู้ชมทำไงดีอ่ะ ฉันไม่กล้าออกไปเลยค่ะ มันต้องจำ มันต้องเล่นฉันแน่ๆเลยตรงเนี้ย มันต้องเล่นฉันแน่ๆเลย นี่ไง นี่นะ นี่นะ นี่นี่ฉันเอาถูเอาทุบเลย นี่นี่ มาหลอกอะไรฉันล่ะ คนมาทำงานนะ น่าโมโห คนมาทำงานยังจะมาหลอกกันอีก โมโหค่ะ เนี่ย หุ้ย นี่ผีไม่ได้มอง อะไรอ่ะ เมื่อกี้ไม่ได้มองอ่ะ ไม่ได้มองเมื่อกี้ เฮ้ย เสียงใครเคาะวะ เสียงใครเคาะอ่ะ โอ้ shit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  ไม่รู้ค่ะ ฉันเก็บ ฉันเก็บของก่อน อืม เมื่อกี้คือแบบไอ้ฉากจำอ่ะ ขอโทษนะคะคุณผู้ชม ฉันไม่ได้มองเลยค่ะ ไม่ได้ทันมองค่ะ มัวแต่ไปมองหันมองที่อื่นค่ะ ทุกคนได้ยินเสียงเคาะใช่ไหม ฉันไม่กล้าเข้าไปในห้องเนี้ย มันเป็นพิธี เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ ฉันออกไปก่อนได้ปะ อ๋อ มันมีให้เปิดวิทยุด้วย ฉัน ฉันเปิดวิทยุค้างไว้ได้ปะ แล้วทีเนี้ย เดี๋ยวฉันมาค่ะคุณผู้ชม อุ้ย แต่เสียงมันแบบ เสียงมันกวนประสาทมากอะ ในนี้มีอะไรอะ ไม่มีนะ โอเค ไปพร้อมกันนะทุกคุณผู้ชม เขาบอกว่า complete the ritual set me free ให้เหมือน เฮ้ย อะไรในนี้วะ ก็คือว่าเหมือนฟีลประมาณว่าให้ทำพิธีกรรมให้เสร็จเพื่อที่จะปลดปล่อยฉัน อ่ะ อ่ะ โอ้ shit โอ้ my god โอ้ยใจโอ้ยเดี๋ยวก็ดูอะไรวะ เฮ้ย ไม่เอาค่ะ ไม่เอา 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 ไม่เล่นค่ะ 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 <laughs> ไม่เล่นค่ะ โอ้ shit เราตามเขาไปได้ปะ อีผีเดี๋ยวแล้วเราให้เขาให้เราทำอะไรอ่ะ เนี่ย มันร้องใหญ่เลยคุณผู้ชม ดูดิ ดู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 มันดูมันดูมัน คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เฮ้ย ไกลมาก อุ้ย ไปยังวะ ไปไปแล้ว มันไปมันไปแล้วมันไปแล้วทุกคน อุ้ย มันไปแล้ว อุ้ย มันคืออะไรวะ อุ้ย อะไรร่วงอะ ประตู อ่ะ แล้วทำไมประตูมันถึงมาอยู่ตรงเนี้ย เราต้องกลับไปห้องนั้น เราต้องกลับไปห้องนั้น อุ้ย นั่นน่ะมันออกไปนั่นแล้วคุณผู้ชม นั่นน่ะ มันเดินไปนั่นแล้วค่ะ แล้วนี่คืออะไรอ่ะ มันเหลือห้องเนี่ยที่ยังแบบไม่เสร็จอ่ะ Thank you but I need but I need your soul มันบอก อ๋อหรือว่าให้เราตามมันไปเหรอ อ้าวอ้าว ปลาอะไรวะ ได้รับเหรียญตาแล้วปลาไม่มีปลา อ้าว You successfully clean the house คุณสามารถทำความสะอาดบ้านได้สำเร็จ แต่ว่าตาย หลังจากที่คุณได้ปลดปล่อย demon คืออะไรนะภาษาไทย ปีศาจแล้วอะ You are a fan of your business ฮะ คืออะไรวะ You are a fan of your business ก็คือ feel ประมาณ ไม่เข้าใจคืออะไรวะ feel ประมาณแบบว่า เออ ไม่เข้าใจอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปลองเล่นใหม่ดิแป๊บหนึ่ง อ่า อันนี้อีก อีกจบหนึ่ง อันนี้เป็นจบ โอ้โห มันมีหลายจบมาก มันมีแบบ อันนี้เป็น ending ที่สี่ ตอนแรกเราได้ ending สองใช่ปะที่แบบว่าทำความสะอาดเสร็จแล้ว แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ แล้วก็ไปปลดปล่อยวิญญาณ ปลดอีปลดปล่อยปีศาจอะก็คือได้จบที่สอง ส่วนนี้เรา คืออันเนี้ย ฉันอะไม่ ไม่ทำความสะอาดอะไรเลย แล้วก็ไปแค่ ไปแค่ปลดล็อกเขาแล้วนะ ไป ไปแค่ช่วยให้ปีศาจมันออกมา ใช่ แล้วก็ออกเลย ไม่ทำอะไรเลย ก็ได้จบจุดจบที่สี่ จุดจบอื่นทุกคนก็ไปดูของช่องอื่นเขาเองแล้วกันละกันนะคะ ขี้เกียจทำค่ะเกมมันนานมาก ก็เป็นไงกันบ้างทุกคน น่ากลัวไหม ก็ขอบคุณมากเลยนะที่ดูมาถึงตรงนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ อยากให้เล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะ แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะทุกคนว่าหน้าตาของฉันนั้นมันสวยขนาดไหนค่ะ ดูสิ <laughs> ขอบคุณมากเลยจ้าที่ดู ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย
It's the summer, we gonna party tonight like no other. The best time of our lives, we getting on it and on it and.